ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับแนนอีกแล้วนะคะ ในรายการ TECH TERAPY ค่ะ วันนี้นะคะแนนก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มารู้จักกับหูฟังนะคะ เมื่อตอนที่แล้วนะคะ แนนได้พาไปรู้จักกับ X-Shock ไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะแนนก็จะพามารู้จักกับรุ่นนี้ค่ะ ST-XS2 นะคะ เป็นของ SOUL เหมือนกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะแนนก็จะพามารีวิวในฉบับของแนนนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ฟังก์ชันเด็ดเป็นอะไรนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เปิดมาก็จะเป็นหูฟังด้านในเลยนะคะ ของแนนนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ เพราะว่าเขามีด้วยกันถึง 4 สี คือสีขาว สีดำ สีชมพู แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ดีไซน์ของเขานะคะ ที่ขนาดของหูฟังนะคะ เขามีน้ำหนักข้างละ 5 กรัมนะคะใส่ออกกำลังกายนะคะ ก็คือถือว่าแบบทะมัดทะแมงมากนะคะ กระชับนะคะ แล้วก็ดีไซน์ของเขานะคะ แนนว่าเขาดีไซน์ออกมาแบบค่อนข้างเรียบหรูนะคะ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายมากเลยนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นแบบหูฟังแบบ in-ear นะคะ เขาเลยจะแบบค่อนข้างดีไซน์มาเป็นรูปแบบตัว C แบบนี้ ก็จะใส่ให้เราแบบกระชับมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็น in-ear นะคะ เขาก็จะตัดเสียงแบบ noise cancellation ไปในตัวเลยนะคะ ตัดเสียงรบกวนภายนอกออกไปเลยค่ะ ก็เวลาเราอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะสามารถได้ยินเสียงเพลงชัดเจน หรือเวลาเราคุยโทรศัพท์เราก็จะได้ยินเสียงทางปลายเสียงชัดเจนมากมากๆเลยนะคะ อันนี้แนน confirm นะคะ เพราะว่าแนนทดลองใช้มาเองเนาะ แล้วต่อมานะคะ เสียงค่ะ เสียงของหูฟังนะคะ แนนเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงกังวลหรือ concern เรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าส่วนตัวแต่ละคนนะคะ ก็คงจะชอบเสียงของเพลงหรือเสียงเวลาฟังอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกัน ส่วนตัวแนนนะคะ แนนเป็นคนที่ไม่ชอบเสียงแหลมเลย คือแบบไม่ชอบเลย อันนี้นะคะ ก็ทำออกมาได้ดีมากๆ เขาทำออกมาได้แบบครบจบอันเดียว คือเสียงเบสก็คือทุ้ม ไม่มีเสียงแหลมใดๆเลยออกมานะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ มาต่อกันที่ไฮไลท์หรือจุดเด่นของหูฟังรุ่นนี้นะคะ โอเค อย่างแรกเลยนะคะ เขาสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เพียงแค่ 20 วิ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด 20 วิเองค่ะ สามารถเชื่อมต่อได้กับโทรศัพท์ได้เลย แค่ดึงออกมาแบบนี้ปุ๊บ ก็ไปกดที่โทรศัพท์แล้วก็กด connect ปุ๊บติดเลย 20 วินาทีเท่านั้นนะคะ เร็วมากๆ ต่อมานะคะ หูฟังรุ่นนี้นะคะ เขามีดีที่ชาร์จแบตค่ะ เพราะว่าที่ชาร์จแบตของเขาเป็นแบบ Type C นะคะ คือพกที่ชาร์จแบตอันเดียวก็เอาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะไปต่างจังหวัดหรือไปไหนนะคะ ก็ไม่ต้องพกที่ชาร์จแบตเยอะแยะมากมายนะคะ พกอันเดียวก็สามารถใช้ด้วยกันได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งของ Type C นะคะ ที่แบบว่าดีมากๆเลยคือเขาชาร์จแบตเร็วมากค่ะ เคสนะคะ สามารถรองรับการชาร์จ 1 ครั้งได้ถึง 4 รอบนะคะ หมายความว่าเวลาเราชาร์จเคส 1 ครั้งนะคะ เราสามารถเอาหูฟังของเราค่ะ มาชาร์จในเคสได้ถึง 4 ครั้ง แล้วต่อ 1 ครั้งนะคะ หูฟังนะคะจะอยู่ได้ 25 ชั่วโมงค่ะ เทียบได้ว่า 1 อาทิตย์นะคะ เราอาจจะชาร์จแค่ครั้งเดียวเราใช้ 4-5 วันก็ง่ายๆค่ะ ชาร์จครั้งเดียวจบเลย ที่ข้อนี้นะคะ แนนเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนรอฟังนะคะ เวลาออกกำลังกายเขามีแบบกันความชื้นทำอะไรยังไงได้บ้างนะคะ โอเค อันนี้นะคะ คือโอ้โหตอบโจทย์มากๆ กันทั้งความชื้น กันทั้งกันฝุ่น กันน้ำนะคะ เขาเป็นแบบ IPX7 นะคะ กันน้ำก็คือกันน้ำได้ประมาณลึก 1 เมตร แล้วก็อยู่ได้นานถึง 30 นาที ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เวลาเราแบบว่ามีเหงื่อออกหรืออะไรนะคะ อันนี้ก็คือทำได้ดีตอบโจทย์มากๆค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่แบบรีวิวทุกอย่างไปครบจบหมดแล้วนะคะ เพื่อนๆอยากได้กันไหมคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ shop.thai.run นะคะ เดี๋ยวแนนจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ และถ้าใครมีคำถามนะคะ สามารถ inbox มาถามได้เลยค่ะ แล้วครั้งหน้านะคะ แนนก็จะพาไปรีวิวให้รู้จักกับสินค้าอื่นๆอีกนะคะ วันนี้นะคะ แนนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ